ค่ะวันนี้จะพามาดูวิธีการชำข้อตาอ้อยนะคะ ให้งอกเร็ว ชำข้อตาอ้อยให้งอกเร็วแล้ว ก็อัตราการรอดในการนำไปปลูกจะสูงนะคะ จะไม่ตาย ก็คือได้ข้อตาอ้อยมาแล้วเราก็จะแช่น้ำไว้นะคะ แช่น้ำไว้ใน แช่ไว้ในน้ำหนึ่งคืนนะคะ แช่ไว้ในน้ำหนึ่งคืน น้ำเปล่านี่แหละค่ะ หรือว่าใครอยากจะใส่พวกเป็นสารเร่งราก พวก เอ็ม ร้อย พวกเครื่องดื่มชูกำลังเนาะ ก็ได้นะคะ แล้วแช่น้ำเสร็จแล้วหนึ่งคืนแล้วนำไปบ่มไว้นะคะ บ่มไว้ในกระสอบนะคะ อบให้ให้รากออก ก็ได้นะคะ นำไปไว้ในกระสอบ เราจะใส่ไว้ในกระสอบนะคะ เราจะเก็บไว้ในกระสอบ เพื่อที่จะเกิดความอบอ้าวในกระสอบนะคะ แล้วรากเขาก็จะงอกเร็ว หรือจะเป็นแบบวิธีเพาะในในดินก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีเพาะในดิน ถ้าบ่มในกระสอบนะคะ บ่มในกระสอบประมาณ สองสาม วัน รากเขาจะเริ่มงอกแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่เป็นที่บ่ม บ่มเสร็จแล้วนะคะ ที่ใส่ในกระสอบไว้เนี่ย สามวันนะคะ สามวันรากเขาจะเริ่มงอกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สามวัน รากเขาจะออกแบบนี้แล้ว พร้อมที่จะปลูกแล้วค่ะ แทงตาออกมาแล้วก็รากก็จะออกแบบนี้นะคะ เอาไว้สักประมาณอาทิตย์ก็จะยาวขึ้นมาหน่อย ก็จะพร้อมปลูก อัตราการรอดในการปลูกก็จะสูงค่ะ ก็จะไม่เน่า ไม่เน่าไม่แห้งตายนะคะ เพราะว่าเราตัดเป็นท่อนละหนึ่งข้อตา ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ หรือจะเป็นอีกวิธีที่มีข้อตาอ้อยไม่เยอะนะคะ ปลูกแบบชำแบบในในตะกร้านะคะ หรือเยอะก็ทำได้ถ้าใครที่ขยันเนาะ แต่มันเปลืองตะกร้านะคะ ตะกร้าใบละยี่สิบบาทแหละ ก็นำมาข้อตาอ้อยมาเรียงเลยนะคะ เรียง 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 เรียงไว้ แบบทำแบบเล็กนะคะ ทำแบบเล็ก ใครที่ปลูกไม่เยอะ ปลูกไม่มาก ใช้พื้นที่ชำเล็ก หงายข้อตาขึ้นนะคะ เพื่อที่เขาจะได้งอกเร็ว หงายข้อตาขึ้น ก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำ เพราะว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการสิ้นเปลืองแต่เราก็ดูแลง่าย ดูแลง่าย เลี้ยงให้เต็มนะคะเลี้ยงให้เต็มเกิดหมดเลยค่ะงอกหมดเลยค่ะ เห็นไหมปลายปลายเขาถ้าแช่น้ำไว้เนี่ย ตาเขาจะเริ่มแตกแล้วค่ะ นี่ตาเขาจะเริ่มแตกแล้ว เลี้ยงไปเลยนะคะเลี้ยงยังไงก็ได้ ขอให้ข้อตาเขาหงายขึ้นข้างบน ไอ้นี้ดินจะเป็น นภาพรจะเอา เอาขุยมะพร้าวใส่เล็กน้อยแล้วก็แกบดำแล้วก็ดินธรรมดานี่นะคะ ดินธรรมดา ดินธรรมดาใส่แกบดำ ใส่ขุยมะพร้าว อ้าวเอามาไม่พอหมดซะแล้ว ขยายออกก็ได้ แล้วก็เอา อันนี้ฝนตกเมื่อคืนดินที่ผสมไว้เปียกน้ำ ก็ไม่เป็นไรเราจะได้ไม่ต้องลด ก็เอากบ นะคะเอากบเอาดินกบ ประมาณสัปดาห์ก็จะแทงขึ้นมาหมดนะตาเขา ยอดก็จะ แตกขึ้นมา นี่ค่ะ ไม่ต้องกบเยอะ แบบนี้ก็เป็นการสิ้นเปลืองตะกร้าไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ เปลืองตะกร้า รีบซื้อตะกร้าอีกแต่ใครที่ ไม่อยากซื้อตะกร้านะคะใส่ภาชนะอะไรก็ได้ ใส่ภาชนะอะไรก็ได้หรือว่าจะเอาลงดินเลยแปลงเพาะเดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ที่ลงดินแปลงเพาะนะคะ ค่ะนี่เป็นที่เอาลงดินเลยนะคะเอาลงแปลงเพาะนะแปลงเพาะ ก็จะงอกแล้วอันนี้ประมาณสองสัปดาห์แล้วค่ะสองสัปดาห์ได้ ค่ะ ที่เอาฟาง ฟางกบเพราะว่าเวลารดน้ำอ่ะน้ำนภาพรจะแรง แล้วฉีดเขาจะกระจายหมดนภาพรก็เลยเอา เอาโอ้ยหัก เอาฟางมาคลุมนี่ค่ะประมาณสองสัปดาห์ได้ค่ะ รากเขางอกแล้วเขาก็ แทงหน่อขึ้นมาแล้วนี่ ค่ะรากเริ่มงอก แทงหน่อ แบบนี้นภาพรจะขายอยู่ที่ต้นละ สามถึงห้า บาทนะคะ สามถึงห้า บาท ถ้าสนใจก็แบบนี้ก็ ทักแชทมาหรือว่าติดต่อตาม เบอร์โทรใน ลิงก์ ด้านล่างนะคะ ติดต่อมาเดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้ นี่ค่ะ รากเขาออกเยอะมากเลย นี่ จะเป็นแกบดำนะคะ แกบดำ เวลาเอาไปปลูกอัตรางอกเขาก็สูงค่ะ เขาจะไม่ตาย บางคนบอกว่าตัดเป็นข้อตาสั้นแล้วน้ำเลี้ยงเขาหมดเร็ว ทำให้ไม่รอด แต่ถ้าเราทำแบบนี้ชำแบบนี้ไว้ อัตราการรอดเขาก็จะสูงค่ะ ค่ะ กำลัง ถ้าใครสนใจแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ สามถึงห้า บาทค่ะ ต้นสูงก็ห้า ต้นเล็กก็สามนะคะ สามบาท ค่ะ เดี๋ยวนภาพรก็จะให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นวิธีการสอนปลูกนะคะ